เกรงใจอาจารย์แห้งเดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆผู้จัดการหัวใจเกษตรมาเยี่ยมเยียนมื้อนี้ กินสดๆคาสวนเลย
พี่น้อง โอ้ แบบกรอบฟังเสียงเดียว ครับครับครับเอาเรื่องเนาะครับ ครับ เข้ากันขนาดนี้นี่ ผมว่าข้อดีของการมีสวนมะม่วงกันแนวอยู่เนาะ
แม่นครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตร จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชม สวนมะม่วงของอาจารย์อนุชิต จะน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ผู้จัดการมาอย่างน้อนี่เนาะถือหิวกระตามาอย่างน้อที่นี่เนาะ <laughs> มาอย่างครับผู้จัดการ
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเยี่ยมครับ
โอ้มาเยี่ยมผมบ่
มาเยี่ยมสวน
มาเยี่ยมบ้านสวนเกษตรแสนสุข
แม่นครับผมมาเยี่ยมบ้านสวนเกษตรครับวันหยุดก็เลย
หิวยังมาครับผู้จัดการ
ของฝาก
ของฝากบ่
ครับผม <laughs> ครับผมขออนุญาตเด้อ
อ๋อมีของมาฝากเนาะ ครับมีอย่างใดผู้จัดการ
ไอ้ แก้วครับ
แน่
แก้วน้ำปลาอย่างดีเลยเด้หอมหอม
เกี่ยว เอา จะมากินกับหยังล่ะผู้จัดการ
ใส่ บักม่วง
โอ้ได้แก้วมาฝากผม
ครับเดี๋ยวจะเอามาฝาก
สิมากินกับบักม่วง
กับบักม่วงครับบักม่วงฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจู
ครับผมเอานี่มาฝาก
เอาคือหูว่า
ที่นี่ก็ หาแนวมากินน้ำเนาะ
คือ
ผม
หูว่าผมมีบักม่วง
ได้ข่าวว่าผมเบิ่งอยู่ใน YouTube
อ๋อ
ช่องบ้านสวนเกษตรแสนสุขเนาะมีบักม่วงหลากหลายพันธุ์เลย
ครับ
นะครับ ฝรั่งกิมจู กรอบแห้งผมเห็นกินอยู่ในคลิปอยู่
อ๋อครับ
ผมก็เลยว่าต้องพิสูจน์เด้ อาจารย์แม่นบ่ล่ะ
<laughs> อยากลองพิสูจน์เป็นบ่
ผมอยากลองเบิ่งแล้วอาทิตย์ผมก็เลยเอาแก้วมานำอาทิตย์นี้
อ๋อยินดีครับผู้จัดการยินดียินดีครับ
หาแล้วครับอยู่ไสล่ะครับ
ไป่ะครับป่ะป่ะโอ้ต้นไหนเนาะผู้จัดการเนาะที่นี่เขาสิเลือกเอาต้นไหนเนาะผู้จัดการมากต้นไหน
โอ้ กินกับแจ่วกับส้มๆครับ
ส้มๆเนาะ
พันหยังล่ะอาจารย์
เอา พันธุ์แก้วขมิ้นเนาะผู้จัดการเนาะ
ครับครับตัวที่มันสมกินสมไหนเนาะ
นี่ต้นนี้ส้ม แม่นครับตัวนี้เขาสำหรับกินส้มเลย
เอา เลยเด้ผมเอาเลยเด้อ
เอาเลยครับเลือกเอาผู้จัดการ
นี่แล้วนี่
แก้วขมิ้น
อองตองโอ้ย
ดกตัวปีนี้ ดก
แจ๋วแจ๋วเลยนี่
เอาไปฝากพี่ตอนน้องหลายรุ่นเหรอตัว
ครับครับโอ้เขาทา เอา จักสองสามหน่วยเนาะ
ครับครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวขอเบิ่งหน่วยไหมเนี่ย งามบ่
ลองเบิ่ง แก้วขมิ้น
โอ้ ครับแก้วขมิ้นเนาะ
แก้วขมิ้นครับแก้วขมิ้น
โอ้มันเหลืองนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เหลืองครับ
เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนเฮาฝานออกเนาะเอาอีกจักหน่อยหนึงเนาะอาจารย์
เอาอีกครับเอาอีกครับ
อย่าว่าผมอย่าว่าจังสันจังสีเด้ออาจารย์เด้ออย่าว่าผมเด้อ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าผมมีแก้ว
ผู้จัดการหัวใจเกษตรเพิ่นมาเยี่ยมตึกเทื่อ
อุตส่าห์ผมเอาแก้วมาฝากนะ เอาแก้วมาฝากอะ
โอ้ย ผู้จัดการนี่ก็
โอ้บักม่วงกระดกแห้งเนาะครับเนาะ
ดกครับด
โอ้ดกหลาย
กหลายปีนี้ดกครับ
เอาละ ครับครับครับ
เอาไปกินหลายหลายรอบละ
เดี๋ยว
ฝากพี่ฝาก
<coughs> เอาหลายอาจารย์บัญชีว่า เอาพอสมควรเนี่ย นี่เฮาสิได้เบิ่งได้บัดทีนี้พี่น้อง ว่า นี่ครับพันแก้วขมิ้นนี่เป็นจังได เหลืองหุยๆเด้นี่เดี๋ยวเบิ่งนอก
เดี๋ยวงามเนาะ
เดี๋ยวจังมาคอยเบิ่งตอนเฮามาฝานเด้อกินกับแจ่ว
มันสิแซ่บจังไดเนาะ
โอ้ว่าเป็น พิสูจน์
ครับครับไป
ยังบ่แล้วเด้อาจารย์
เอายังบ่แล้วบ่
บักฝรั่งกิมจูเด้อบัดทีนี้
โอ้ยังฝรั่งเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ้าวไปเข้าสวนฝรั่งครับ
ครับผมครับมา ผมก็เกรงใจเด้อาจารย์
อ๋อก็ต้องเกรงใจครับมาเยี่ยมผมถึงที่ถึงสวน
เกรงใจแห้งเด้ โอ้ยเอาเลยบ่อาจารย์หมอก็เอาเลยบ่
เดี๋ยวผมหาให้ต้นไหนเนาะเอาเราลองเอาตัวนี้เบิ่งเด้อ
นี่ โอ้นี่น่าจะพ่อเหมาะ
ตัวนี้ลองไปกินสมเบิ่งเนาะ
นี่นะ
แต่ว่ามันบ่สุกปานใดดอก
ครับ
บ่สุก
พอดี
ลอง
ผมว่า
เอาไปกินสมมึง
กินกับอันนี้เบิ่งโอ้เอาเลยบ่อาจารย์
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยเนาะปิดตัวเนาะ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยครับ
ขออนุญาตหลายเดี๋ยวผมเกรงใจแห้งเด้
โอ้เกรงใจเนาะผู้จัดการปิดเลยครับปิดเลย
เกรงจริงผมเกรง ใจสองหน่วย
ปลอดสารพิษเลยผู้จัดการ
ก็อย่าว่ากัน
ปลอดสารพิษไม่มีสารเคมี
เห็นผมเห็นอาจารย์นั่งกินอยู่ในคลิป <laughs> ผมกับเบิ้งติดตามอยู่ยำพวดผมก็ว่า ผมไม่อยากเสื้อแล้ว ผมอยากอาจารย์ตัวผม มาเลยแหละผมเอาของฝากมาหลดแล้วผมจะจัดการเลย
โอ้
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งกินอยู่นี่เด้
ครับ
เอาบรรยากาศอยู่สวนเลยเด้ออาจารย์เด้อ
โอ้ครับครับตามสบายผู้จัดการ
เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์กันเด้อ
ครับผม
ผมสิมานั่งกินอยู่นี่เดี๋ยวมาถ่ากันเบิ่ง
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับพร้อมแล้วครับอาทิตย์นี้ อุปกรณ์มา เอาเลยครับผมอาทิตย์นี้พิสูจน์ได้ครับว่า ฝรั่งกิมจู กรอบคือเพิ่นว่าอยู่บ่ผมมาแล้วเด้ครับมาเบิ่งที่ล่ะ นี่ โอ้ยไอ้บักม่วงแก้วขมิ้นเล่างามแห้งเด้อพี่น้องเหลืองเหลืองมึงติ โอ้ย นี่ไอ้ฝรั่งกิมจู เมื่อกี้ผมเอามายังหน่วยยังบ่ทันได้เต็มที่ แต่ว่ากันเนี่ยฮะในมันหน่อยเนาะจานเนาะ
ครับแน่บ่หลาย
เออ
แน่บ่หลาย
นี่แนวกินกับ
แนวเผ็ด
แนวเผ็ดมัน
<laughs> แนว
หอมแดงพริก
โอ้ยเข้ากันดีไปยังแหละ
เอา อาจารย์ ผมสิเอาเด้อประเทศนี่
ครับ เอาเลยผู้จัดการ
ผมก็เกรงใจอาจารย์อยู่เด้
<laughs> บ่ต้องเกรงใจครับถือว่ามาเยี่ยมเยียนบ้านสวน
อย่าว่ากันเนาะ เนาะอาจารย์เนาะ
บ้านสวนก็เต็มที่
โอ้ย ผมก็เฮ็ดของฝากมาอย่างดีพุ่นละ <coughs> โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ยเพียงใดคำแรก
เป็นไงครับ
โอ้เข้ากันขนาดเลยพี่น้อง บักม่วงไม่กรอบไหม
โอ้กรอบ
บ่สมแห้ง
บ่เปรี้ยวหลายเนาะบ่เปรี้ยว
บ่สมแห้งครับ
ผสมหลายเนาะ
โอ้ครับ แซ่บก็แซ่บ
เข้ากันว่าเป็นปีเป็นคุยเนาะ
สุดยอดดีเลย พี่น้อง ลองเลยแต่บรรยากาศแห้งเด้อ เขากินข้าวสวนนะ บักม่วงก็สดๆเลย เหลืองๆเลยอุ้ยหุยเลย แจ่วปลาร้า
ดึงออกจากต้นไม่ไหม้มันมาได้เนาะมะม่วง
ใส่ข้าวคั่ว ซอยหอมแดงใส่
ข้าวคั่วหัวหอมบ่ครับผู้จัดการ
โอ้จังหลาย เดี๋ยว คำที่สองมาก่อนเกรงใจอาจารย์แห้งเดี๋ยวนี้
ขอบคุณหลายๆผู้จัดการหัวใจเกษตรมาเยี่ยมเยียนมื้อนี้ กินสดๆคาสวนเลย
พี่น้อง โอ้ แบบกรอบต้องฟังเสียงเดียว ครับครับครับเอาเรื่องเราครับ แซ่บ เข้ากันขนาดนี้นี่ ผมมาขอดีของการมีสวนมะม่วงกันแนวอยู่เนาะ
แม่นครับแม่น
อาจารย์เนาะ
มัน อยากกินยังไงก็ได้กินนะ
โอ้ย
เอาแบ่งปันพี่น้องนะ พี่น้องมาเยี่ยมนี่
คือ ไม่ได้กินตลอดเขาอยากกินส้มเขาก็เฮ็ด น้ำพริกมากิน
ครับ
เหลือเขาก็ไปกิน
กินสุก
เป็นสุก
ครับกินสุก
แซ่บ ก็เกรงใจแห้ง เกรงใจอาจารย์หลาย
โอ้ เป็นแต่แซ่บเลยผู้จัดการ
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งรอบเบิ่งผู้ฝรั่งผู้จัดการ
เบิ่งเบิ่ง
มันกรอบบ่
เขามันสิเข้ากันบ่กับแจ่ว
มันเข้ากันบ่
เบิ่งเบิ่ง กรอบ ตัวนี้ดี นำง่าย กินละลายเลย
อืม
กรอบกรอบกรอบ
ครับผมครับ
โคตรแจ๋วแจ๋วอาจารย์
เป็นแต่
เมื่อนายผมไม่อยากมาเลย
<laughs> ได้ครับยินดีครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
บรรยากาศในสวนของเพิ่นเบิ่งที่แหละครับพี่น้อง ฝักฝรั่งเพิ่นบักหลายต้นหนึ่งที่เพิ่นห่อไว้เต็มเลย เจ้าของสวนมันใจดีครับเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีโอกาสก็มาเยี่ยมนะครับบ้านสวนเกษตรแสนสุขเพิ่น ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเฮ็ดหยังแน่ก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่น พิมพ์คำว่า บ้านสวนเกษตรแสนสุข Channel นะครับมีคนติดตามเพิ่นหลายหนึ่งคลิปเพิ่นมีแต่แนวดีๆนะครับคลิปส่งเสริมด้านการเกษตรหลากหลายอย่าง พี่น้องเราไปเบิ่งได้ ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็จัง ขอแวะเขามาเบิ่งนะเพิ่น คือผมนี่แหละ นะครับ ผมก็เป็นแฟนช่องเพิ่นคือกันน่ะ มีโอกาสดีมื้อนี้วันหยุดก็เลย มาเยี่ยมเยียนเพิ่นก็น่าวาสนาครับ ลงทุนเฮ็ดแจ่วมาฝากเพิ่นอย่างดี แซ่บเหรอ โอ้เข้ากันแฮงเด้อกับไอ้ มะม่วงแจ่วขมิ้นกับแจ่วตัวนี้เข้ากันแฮงเลยพี่น้องเลย ครับครับ กรอบอีดี หน่วยไม่งามเหลืองอุ้ยหุยเลย นี่ดิ เหลืองงาม จับ อืองามครับ เข้ากันกับแจ่วน้ำพริก ปลาร้าหอมแดง หอมซอย เข้ากันแฮะ อืม อืม กรอบเหรอ บรรยากาศก็ดี แดดลมลมตกยังเบื่อแรง มันนั่งกินบักม่วง แจ่วบักม่วงฝรั่งกิมจู อยู่ในสวนโอ้ดีแฮงอาจารย์นะครับ พี่น้องแฟนช่องเด้อครับเด้อ ก็ฝากเนี่ยครับ ช่อง บ้านสวนเกษตรแสนสุข ฝากไปกดไลค์กดแชร์ไปกดติดตามให้ได้เด้อครับ แล้วก็กดกระดิ่ง มันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อันนี้คือช่องของเจ้าของสวนเพิ่นอาจารย์อนุชิต นะครับบ้านสวนเกษตรแสนสุข แล้วก็ช่องฝากช่องของผู้จัดการหัวใจเกษตรนำไปเด้อนะครับพี่น้อง
ผู้นั่งกินอยู่นี่แม่นบ่ครับ
ผู้นั่งกินอยู่นี่แหละครับผู้จัดการหัวใจเกษตรมื้อนี้มานั่งกินนำ ฝากกำลังแรงใจไปกดไลค์กดแชร์ไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมแน่นะครับ สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับสองช่องก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันเป็นคณะทำงานเป็นทีมงานเดียวกันนะครับช่องบ้านสวนเกษตรแสนสุข ช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรร่วมกันนะครับเฮ็ดคลิปดีๆด้านการเกษตรแล้วก็ สาระความบันเทิงอยู่หลากหลายในสองช่องนี้มีแต่แนวม่วนๆครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
ดอกว่างาม
อู้คืองามแท้
นี่น้ำดอกไม้นะครับนี่
อู้อาจารย์ งวดมันสุกหรอบ่ เดี๋ยวงวดหน้าผมจะเอาของมาฝากอีกเด้ออาจารย์เด้อ
อันนี้อิหยังน้อยเนาะ
ไอ้ข้าวเหนียวมูนเด้ออาจารย์
เนี่ยบักม่วงนี่ครับ
มะม่วงเอาอยู่นี่ล่ะ
เอาอยู่นี่อีก
คือเก่าคือเก่า
โอ้ย